รายงานผลตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาของนางสาวนภัสวรรณ อุฤทธิ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตร วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ภาระงานมีภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย และด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นไปตามกคศ.กำหนดเต็มเวลา โดยภาระงานด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ประกอบด้วยการสังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอน ร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพของสถานศึกษาจำนวน สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอง งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ประกอบด้วยหนึ่ง วางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยสถานศึกษามีมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ผู้บริหารและบุคลากรทุกคนมีส่วนร่วม สถานศึกษาได้จัดกิจกรรมตามแผนปฏิบัติการประจำปีกำหนด ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีการนำสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการเรียนรู้มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจ ได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้เป็นคนดี มีความรู้ และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ สอง การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาหนึ่ง สถานศึกษามีหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับบริบทของชุมชน และความจำเป็นของผู้เรียน สอง สถานศึกษามีหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่มีความหลากหลายสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนสำหรับใช้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง สาม สถานศึกษาได้ดำเนินการเทียบโอนผลการเรียนและเทียบระดับการศึกษาและมีคู่มือดำเนินการ สี่ ครูมีส่วนร่วมในการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาและหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่อง ห้า ผู้เรียนมีความรู้ตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรและกิจกรรมโครงการต่างๆ หก ผู้เรียนสามารถนำผลการเรียนประสบการณ์ความรู้ไปใช้ในการเทียบโอนและเทียบระดับการศึกษาได้ สาม การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการปฏิบัติการสอนหนึ่ง สถานศึกษามีแผนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครบทุกกลุ่ม สอง สถานศึกษามีคู่มือจัดกระบวนการเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับครูกศน สาม ครูสามารถจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญได้อย่างถูกต้อง สี่ ผู้เรียนได้เรียนรู้ตามความสนใจและความต้องการ ห้า ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สี่ การส่งเสริมสนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สถานศึกษามีสื่อ เทคโนโลยี นวัตกรรมที่มีความพร้อมสำหรับส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ตรงตามหลักสูตรและกิจกรรม สถานศึกษามีการติดตามผลการใช้สื่อเทคโนโลยีต่างๆในการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอนเพื่อพัฒนาการใช้สื่อการสอน ครูใช้สื่อเทคโนโลยี นวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้ได้ตรงตามหลักสูตรส่งผลให้ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้และเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์และเรียนรู้รูปแบบโครงงาน ห้า การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษาและมีระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หนึ่ง สถานศึกษามีข้อมูลสารสนเทศและกำหนดค่าเป้าหมายสำหรับพัฒนาคุณภาพการศึกษา สอง สถานศึกษาดำเนินการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนและเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม สถานศึกษามีระบบประกันคุณภาพภายใน สี่ สถานศึกษาจัดการศึกษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานและมีผลการประเมินตนเองอยู่ในระดับดี ห้า ครูสามารถจัดกิจกรรมตามโครงการที่กำหนดในแผนปฏิบัติการประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า บรรลุตามเป้าหมาย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะตรงตามวัตถุประสงค์ของหลักสูตรและโครงการกิจกรรมกำหนดตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก การศึกษาวิเคราะห์หรือวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา สถานศึกษามีวิธีการแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาโดยจัดทำคู่มือการใช้กลยุทธ์การยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติและจัดทำรายงานการวิจัยเรื่องกลยุทธ์การยกระดับผลสัมฤทธิ์การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียนครูมีความสามารถในการจัดทำวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้จำนวนเจ็ดเรื่องครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางชุมชนวิชาชีพส่งผลให้ผู้เรียนมีผลการเรียนรู้ตามหลักเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดได้ผลคะแนนเฉลี่ยระดับ สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ หกสิบห้าจุดสี่ศูนย์ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา หนึ่ง การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายของทางราชการสถานศึกษาได้จัดและให้บริการการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนดอย่างโปร่งใส โดยยึดหลักวงจรคุณภาพ เดมมิง พี ดี ซี เอ มาใช้เป็นรูปแบบในการบริหารจัดการสถานศึกษาครูสามารถจัดกิจกรรมโครงการต่างๆได้บรรลุตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เรียนและผู้รับบริการได้รับบริการทางการศึกษาอย่างเสมอภาคและเป็นธรรมสถานศึกษามีผลการดำเนินงานดีเด่น Best Practice จำนวนสองเรื่องได้แก่ หนึ่ง โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทานรุ่นที่ สิบหก สอง โครงการกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา สอง การบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่สอดคล้องกับข้อมูลสารสนเทศและความจำเป็นและความต้องการของผู้เรียน ครูมีความรู้ความเข้าใจและนำแผนสู่การปฏิบัติในการพัฒนาผู้เรียนและจัดทำรายงานผลการดำเนินงานเป็นรายโครงการส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาความรู้ทักษะและประสบการณ์ตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดในหลักสูตรและแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียนจำนวน สิบสี่ โครงการมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสอง คน สาม จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนสถานศึกษามีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนโดยใช้ข้อมูลจากโปรแกรมทะเบียนนักศึกษา และข้อมูลสารสนเทศของนักศึกษารายบุคคล จำแนกตามรายกลุ่มของครูผู้สอนจำนวน เจ็ด ท่าน ครูผู้สอนได้จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และจัดทำรายงานการเยี่ยมบ้านผู้เรียนครบทั้ง เจ็ด กลุ่ม ครูผู้สอนได้ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำในการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเข้ารับการสอบและการจัดการเรียนรู้ บรรลุตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม หนึ่ง การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร และการนำไปปฏิบัติ สถานศึกษามีแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สอดคล้องกับนโยบายในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลสู่การปฏิบัติในการจัดการเรียนการสอนครูผู้สอนมีแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในสถานการณ์โควิด สิบเก้า เช่น การจัดการเรียนรู้ผ่านรูปแบบ Google Meet ครูผู้สอนมีการรายงานผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรูปแบบออนไลน์ ครบทั้ง เจ็ด ท่านครูผู้สอนมีการจัดทำรายงานผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียนในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล ส่งผลให้ผู้เรียนมีโอกาสในการบริการทางการศึกษาที่ครูผู้สอนได้จัดการเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลได้ครอบคลุมและทั่วถึง สอง การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา สถานศึกษามีการใช้นวัตกรรมด้านเทคโนโลยีสำหรับพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยมอบหมายให้ครูสร้างนวัตกรรมห้องเรียนออนไลน์โดยใช้ Google Meet เพื่อให้ผู้เรียนเข้าถึงบริการทางการศึกษาครอบคลุมทุกพื้นที่ และครูได้จัดทำรายงานผลการจัดการเรียนรู้โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรูปแบบออนไลน์ครบทั้ง เจ็ด ท่าน และมีการรายงานผลการประเมินความพึงพอใจของผู้เรียน สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย หนึ่ง การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สถานศึกษามีเครือข่ายร่วมกิจกรรมโดยจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย สถานศึกษามีคณะกรรมการสถานศึกษา และจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี สถานศึกษาได้ร่วมกิจกรรมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ครูและบุคลากรมีการทำงานและการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ส่งผลให้ผู้เรียนผู้รับบริการในชุมชนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมโครงการต่างๆที่สถานศึกษาจัดขึ้น และได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลทับคล้อในการสนับสนุนงบประมาณจำนวน สองหมื่น บาท ในการจัดซื้อสื่อเข้าห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหก สิบห้า สอง การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ในการสนับสนุนทรัพยากรให้กับสถานศึกษาและกศน.ตำบล เช่น อาคารสถานที่ อุปกรณ์เพื่อการศึกษาที่จำเป็น ภาคีเครือข่ายให้การสนับสนุนในการจัดกิจกรรม เช่น เป็นวิทยากร และสนับสนุนสื่อ อุปกรณ์ที่จำเป็นต่างๆ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ หนึ่ง การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมการพัฒนาตนเองและวิชาชีพในรูปแบบต่างๆ โดยมีโครงการสำคัญสำคัญ เช่น หนึ่ง โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน การฝึกอบรมบังคับบัญชาลูกเสือจิตอาสาพระราชทานระดับสถานศึกษารุ่นที่สาม เพื่อเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน สังกัดสำนักงานลูกเสือจังหวัดพิจิตร สอง เข้าร่วมโครงการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ก่อนแต่งตั้งให้มีและเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ รูปแบบออนไลน์ จัดโดยมหาวิทยาลัยสวนดุสิต สาม ได้เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการในการจัดทำข้อตกลงการพัฒนางานตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษาแบบใหม่ ว พี เอ ระยะที่สอง ณ จังหวัดกำแพงเพชร สี่ ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเป็นผู้ประเมินคุณภาพโดยต้นสังกัด ณ จังหวัดเชียงใหม่ ห้า ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากรหลักสูตร อบรมนักบริหารระดับกลางสังกัดสำนักงานกศน.ณ จังหวัดนครนายกและจังหวัดจันทบุรี สอง การนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการของสถานศึกษา ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาดังนี้สถานศึกษาสามารถจัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐานที่สถานศึกษากำหนดและบรรลุเป้าหมายตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครูสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตรงตามสถานศึกษากำหนด และผู้เรียนรวมถึงผู้รับบริการและประชาชนมีความพึงพอใจต่อการให้บริการทางการศึกษาของสถานศึกษา ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนากลยุทธ์การยกระดับผลสัมฤทธิ์ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกโรงเรียน กศน.อำเภอทับคล้อได้บริหารจัดการสถานศึกษาในด้านวิชาการโดยใช้วงจรคุณภาพเดมมิง พี ดี ซี เอ และได้กำหนดกลยุทธ์ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์การสอบ เอ็น เน็ต ประกอบด้วย สาม ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการ สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพครู สาม ด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ประกอบด้วยกลยุทธ์จำนวน สิบหก กลยุทธ์ จากการนำกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ พบว่าผลการทดสอบ เอ็น เน็ต เปรียบเทียบระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าในระดับประถมศึกษา ผู้เรียนมีคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้นจำนวน แปด รายวิชา ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เปรียบเทียบผลการทดสอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่าผู้เรียนมีผลคะแนนสอบคะแนนเฉลี่ยสูงขึ้น ห้า รายวิชา และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มีคะแนนเฉลี่ยในการทดสอบ เอ็น เน็ต สูงขึ้นจำนวน สอง รายวิชา